อ่าตอนนี้เป็นยามแลงนะครับ ของ วันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีเด็กน้อยที่บ่ได้ไปโรงเรียน
มาโลกะ
เอ่อมาซอยกันโลกะนี่คือชีวิตลูกชาวนา นี่คือน้องนิกครับน้องนิกเรียนอยู่โรงเรียนบ้านอวอย เอ่อวันอาทิตย์มาซอยเวียก อ้ายไอติ๊กไอติ๊กซอยกันโลกะ <laughs> โอ้เตกะ
เตะไป
อ่านี่นี่คือชีวิตลูกชาวนาต้องเฮ็ดนาเป็นเนาะ มีไอ้นุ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 มาซอยโลกานำไอ้นุหมู่หมู่น้องนิก
ทศมาโลกะนะไอ้นู่นน่ะ
ไอ้ อ่า
ไอ้ลูกหยอกอยู่
อันนี้มีปลาสันนำปลาสันมาโลกะซอยมื้อนี้มื้ออื่นเดี๋ยวเพิ่นสิมาซอยดำนำ เออมื้ออื่นบ่ได้มาซ้ำ ครับ
ไม่ได้
อ่า ถึงสิเรียนสูงส่ำใดจบปริญญาส่ำใดถ้าเป็นลูกชาวนาเฮ็ดนาบ่เป็นก็บ่แม่นลูกชาวนาเด้อ นี่เฮาเป็นลูกชาวนาเฮาเฮ็ดนาเป็น
ลูกเจ้าหน้าก่อนแล
นะครับ เอ้อ
ว
เป็นขั้นพื้นฐานของการใช้ชีวิต
เฮ็ดแอวขวดแล้วก็ต้องเฮ็ด
ท้องทุ่งเขียวชอุ่มครับ ยามมื้อแลงแดด มืดๆตอนนี้แดดกำลังอ่อนๆ
ลงไปเฮ็ดไป อ๋อจะเตะใส่กันที่เรา
อ้าวอย่าเตะใส่กันเด้อ <laughs> โลกา
แล้วผู้หนึ่งไว้หัวใส่ ผู้หนึ่ง